สวัสดีครับลัคนาพฤษภครับ คลิปนี้ท่านจะต้องฟังให้จบและเปิดฟังให้จบ เพราะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องการเงินการทองของท่าน วันที่ ยี่สิบสาม เดือนธันวาคมเป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบสาม เดือนพฤษภาคมปี หกเก้า พระพฤหัสซึ่งเป็นประธานดาวศุภเคราะห์เป็นหนึ่งในประธานดาวตรีเทพที่ใหญ่ที่สุดให้คุณสูงที่สุดในด้านบวกนะ สำหรับลัคนาพฤษภเนี่ยเตรียมตัวรวยแบบโหดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมเป็นต้นไป โดยการจะค่อยๆปรับค่อยเปลี่ยนอะไรทุกอย่างให้เริ่มดีขึ้น พระพฤหัส เป็นดาวที่ให้โชคด้านได้ให้คุณด้านโชคลาภความยิ่งใหญ่เงินก้อนมหาศาลหลังจากย้ายจากราศีกรกฎภพสหัชชะ เข้าสู่ราศีมิถุนภพกระดุมพระคือภพการเงินและท่านฟังนะพฤหัสเนี่ย ของชาวพฤษภเป็นเจ้าเรือนลาภะและมรณะลาภะเข้า กระดุมพระ โชคลาภเข้าการเงินหมายถึงอะไรแปลเอง พอบ้าน เงินเข้าบ้านท่านโดยตรงแล้วเนี่ยก็คือให้คุณโดยตรงอย่างที่ผมบอกพฤษภครับดวงเปิดทรัพย์แบบสุดจัด แบบไม่เปิดเผยเฉยๆแต่เป็นเปิดเผยแบบกรี๊ดแตก เงินจะเข้ามาไว รายได้จะเพิ่มขึ้น โอกาสใหม่และโอกาสใหญ่ บอกอย่างนี้พระพฤหัสเนี่ยไม่ใช่เงินกระปิดกระปอยจะเป็นเงินก้อนใหญ่ ข้อดีที่สุดนะครับผมของการย้ายรอบนี้คือทุกรายได้ ดีขึ้นหมดทุกช่องทางครับ รายได้ประจำดีขึ้นรายได้เสริมมีช่องทางใหม่ๆเงินก้อนเข้ามามากกว่าปกติ ลูกค้าใหม่ ได้โปรเจกต์ใหม่ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเรื่องเงินเรื่องทองจังหวัดนี้พฤษภจะกลับมาตั้งเนื้อตั้งตัวได้ดีที่สุดจนหลายๆลัคนาอิจฉาแน่นอน แต่จำไว้อย่างหนึ่งว่า เขาเนี่ยเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยนะต้องทำงานก่อนที่ลาภะจะส่งผลดังนั้นพระพฤหัสเป็นเจ้าเรือนมรณะ จะต้องให้คุณเลิกตัดเลิกยุติถอนตัวออกจากบางอย่างตัดออกจากบางอย่าง เพื่อจะเปิดทางให้ลาภะ ทำงานอย่างเต็มที่ต้องได้รับความเจ็บปวดชอกช้ำของการตัดขาดบางอย่างก่อนนะผมบอกตรงๆหลังวันที่ ยี่สิบสาม เดือนธันวาคมเป็นต้นไป นะครับผม ท่านจะได้เงินได้โชคได้ของใหญ่ชีวิตจะฟื้นตัวและมีเงินเก็บแบบชัดเจนพฤษภครับเตรียมตัวนะ นี่ไม่ใช่ดวงธรรมดาผมเชื่อได้ว่าพลิกจากร้ายกลายเป็นดีดวงเศรษฐีแน่นอน ต้องหาวิธีการ ถัง ขันอะไรก็ตามที่รองน้ำฝนไว้ให้ได้เยอะที่สุด ท่านจะต้องเก็บเงินน่ะเงินจะเข้ามามันต้องมีช่องทาง ท่านไม่สร้างเลยมันจะไม่มานะ เอาความเป็นจริงมาพูดก่อนนะครับหลับตานอนเฉยๆแล้วได้โชคได้ลาภเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะท่านท่านก็รู้อยู่นะฮะแล้วมาบ่นว่าดวงไม่ดีดวงไม่ดีก็พูดแต่คำว่าไม่ดีไม่ดีมันจะดีได้ยังไงล่ะมองหามุมดีๆบ้างสิ่งนี้สำคัญนะท่านนะ อย่างนี้พฤษภ ดาวความสำเร็จที่ใหญ่ที่สุดจะย้ายเข้าสู่ภพการเงินของท่าน นั่นแหละความยิ่งใหญ่และเจริญที่สุด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เดือนธันวาคมจนถึงวันที่ สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าขอให้พฤษภรับโชครับทรัพย์ใครยังไม่ติดตามกดติดตามด้วยนะคนติดตามมันน้อยอยู่นะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ